แทบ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 เฮ้ย ร้อนครับ สวัสดีครับ พบกับเราพาพุงตะลอน วันนี้มีเมนูนำเสนอครับ ไก่อบฟาง ไม่ใช่สิ ไก่อบปี๊บแล้วกันครับ
Okay. Yeah.
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง นี่เลยครับ เริ่มจากไก่เลยครับ ได้ไก่มาตัวหนึ่งครับวันนี้ แล้วเราจะหมักนี้เข้าไปนะครับ เครื่องปรุงที่เราจะ ตำให้ละเอียดแล้วเราจะมาทาตัวไก่หมักไว้ครับ เราจะหมักไว้หนึ่งคืนนะครับ นี่ครับ ตะไคร้ พริกไทยเม็ด กระเทียม รากผักชี ขมิ้นเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโขลกให้ละเอียดนะครับ แล้วเราจะมาทาตัวไก่กัน แล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซอสปรุงรส ฝาเขียวนะครับ ไปครับ ลุยกันเลยครับ นี่ครับตะไคร้ใส่ไปเลย พริกไทยเม็ด รากผักชี กระเทียม แล้วก็ขมิ้นนะครับ เอาครับ ได้ที่แล้วครับ ซีอิ๊วขาวเลย ซอสฝาเขียวนะครับ น้ำปลานิดหน่อย อ่า แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่ถุงมือนะครับ มือจะได้ไม่เหลืองนะครับ จะได้ไม่ติดขมิ้น นี่เลยครับ ทาให้ทั่วตัวไก่นะครับ ขมิ้นจะเข้าไปแล้วจะหอมมาก เครื่องเทศ เครื่องยัดเข้าไปข้างในเลยครับ เหน็บตะไคร้ไปนิดนึง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้ครับหนึ่งคืนนะครับ มาครับมาต่อครับตอนนี้ ไก่ของเราหมักไว้ที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ไก่อบปี๊บนะครับ นี่ครับ ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว คราวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ผักเครื่องเคียงนะครับ นี่อุปกรณ์ น้ำน้ำจิ้มนี่นะครับน้ำจิ้มนี่นี่เป็นน้ำปลา แล้วก็ พริกแดงจินดานะครับกระเทียมกลีบเล็ก พริกขี้หนูสวน น้ำตาลปี๊บมะนาว เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้ม แต่ว่าตอนนี้เราจะ อบไก่ก่อนนะครับ นี่เตาไฟของเราครับ นี่เป็นปี๊บนะครับ ขวดกับน้ำเปล่าอยู่นี่ครับ ขวดเบียร์นะครับหนาๆหน่อยแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าในถ้วย นี่เป็นปี๊บล้างทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ครับเศษตะไคร้ในในนี้ เศษตะไคร้พวกเครื่องหมักนะครับเดี๋ยวเรายัดไปในขวด มันจะได้หอมๆเวลาไอน้ำมันขึ้น นะครับพวกเครื่องเทศ ครับ นี่ครับยัดเครื่องเทศไปในนี้นะครับ เครื่องที่เราหมักไว้อยู่ในตัวไก่ อืมไก่เราก็เสียบเลยครับ นะครับเดี๋ยวคุมปี๊บกันแล้วจับเวลาไว้ สี่สิบห้านาที เรียบร้อยครับ รอสี่สิบห้านาทีครับจับเวลาไว้เลย ระหว่างรอไก่สี่สิบห้านาทีเดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มนะครับ มาครับต่อเลยน้ำจิ้มเลย นี่เลยครับกระเทียม ขี้หนูสวน แล้วก็พริกแดงครับจินดา รากผักชีครับ ผงนัวครับ น้ำปลา ปิ๊บ มะนาวครับมะนาว นี่ครับพริกไม่ต้องละเอียดมากนะครับตำพริกหยาบๆ เดี๋ยวรอ ไก่อบปี๊บเสร็จเราจะเอาน้ำไก่มาใส่ในน้ำจิ้มอีกนิดนึงนะครับ จะเพิ่มรสชาติเข้าไป เรียบร้อยครับ มาครับมาลุ้นกันว่า สี่สิบห้านาทีไก่เราหน้าตาจะเป็นยังไง นี่ครับสี่สิบห้านาทีประมาณนี้ เดี๋ยวผมว่า ยังไม่สุกเท่าไหร่เพราะว่า ปิ๊บมันหนาครับ นะครับเพิ่มเป็นหนึ่งชั่วโมง ดูที่ว่าหน้าตาเป็นยังไง แทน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  โอเคครับสวยงาม ชั่วโมงหนึ่งครับพอดีเลยครับ ได้ที่ มาครับมาแต่งน้ำจิ้มกันนิดนึง นี่เราจะเอาน้ำนี่ครับ ใส่เข้าไปในน้ำจิ้มนะครับ นี่ น้ำจิ้มจะหอมมาก มาครับเดี๋ยวเรามาลองสักน่องนะครับ ดูที่ว่าจะสุกไหม สุกถึงขนาดไหนนะครับ อืมเป็นไงครับ โอ้โหหอมมากเลยครับ เอ้ย น้ำเยิ้มเลยครับนี่ เฮ้ย ลองครับ อือ อร่อยมากอะ เอาลองดู กัดเลย
ร้อน
เอากัดเลย นิดเดียว เป็นไง
อืมหอม
อื
หอมมากินไก่ย่างเลย
ควันขึ้นครับ ลองน้ำจิ้ม นะครับ ครับ อื้อหือ สุดจริง หนึ่งชั่วโมงนะครับกำลังพอดีเลยแล้วเนื้อสวยมาก ครับสำหรับคลิปนี้พาพุงตะลอนต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีต่อๆไปนะครับ